แล้วครับผมสวัสดีฮะ วันนี้ก็รอบนี้ก็จะมาเจอกับ quest เพื่อการพบเจอครั้งใหม่นะครับผมเราก็จะทำการ warp มาที่บริเวณชายหลักตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำการ บินไปข้างล่างเลยผมเพื่อทำการเข้ามาหาลาน่านะครับผมที่กำลังโดนโรคอะไรสักอย่างอลิซาเบธหรือเปล่านะกัดก่อนนะครับผม ก็เราก็สามารถเดิน quest มาเรื่อยครับผมตัวเกมจะพาเรา warp มาเองนะฮะที่ผมเห็นผมข้ามเนี่ยเพราะว่ามันนานเฉยๆไม่จำเป็นต้องดูนะครับผม เมื่อเรามาถึงนี่นะฮะมันจะให้เรา ทำคำขอครับผมคำขอของเราเห็ดในบริเวณนั้นประมาณ10ตัวครับผม ก็ ใครสะดวกทำตัวก็ทำตัวนั้นก่อนนะฮะแต่ถ้าเลือกทำตัวที่ผมทำมาเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ยุ่งยากครับผมเห็นไหมผมจะเอาตัวที่ยุ่งยากขึ้นมาอยู่ต้นคลิปทุกอันเลยนะฮะแล้วตัวที่ง่ายๆก็เอาไปอยู่ข้างหลังนะครับผม บางตัวก็สามารถคุยแล้วเสร็จได้เลยอย่างอานี้ครับผมอาราลิเลียนะครับผม อาราลีล่าเนี่ยก็เป็นการเล่นซ่อนหานะฮะในช่วงนี้ครับผมก็ดูคลิปแล้วก็ทำไปเลยครับผม
や。
ทางด้านเห็ดไร้ชื่อเนี่ย ก็พยายามดู minimap นะฮะพอดีผมมาลืมเปิด map ให้ทุกคนดูแล้วผมเพิ่งมาคิดได้นะฮะแต่ก็ไม่ทันละก็โอเคครับผมก็ทำการปีนขึ้นมาบนดอกบัวข้างบนนะฮะทุกคนก็จะสังเกตเห็นตรงที่จ้ำนะครับผมมีที่จ้ำที่เดียวเลยบริเวณขอบสระนะครับผม ก็เราก็มาคุยกับเขาเฉยๆ พวกนี้ก็จะคุยแล้วก็ได้เลยครับผมไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะฮะ ทางด้านอาราปาคาติเนี่ยครับผมก็จะค่อนข้างยุ่งยากหน่อยตรงที่ว่าเรา ต้องวิ่งไปเก็บน้ำให้เขานะฮะซึ่งเริ่มต้นเลยเราก็ทำการปรับไฟให้เขาครับผมไม่ต้องทำเลยนะฮะ ปรับไฟให้เขาเสร็จปั๊บก็จะกลายเป็นเสร็จครับผมอันนี้เราก็ไปคุยกับเขาเฉยๆ เนี่ยอาราคาสะเนี่ยครับผมเนี่ยเราก็ไปคุยกับเขาครับผมแล้วมาตอนนี้มาตัวพี่ข้างๆเขาเนี่ยฮะก็คือตัวแดงนะครับผมอาราปาสเนี่ยครับผมอาราปาสที่ต้องการน้ำนะผมไม่แน่ใจนะ มันเกี่ยวไหมที่ผมเอาโฮมิปล่อยแมงกะพรุนลงไปนะฮะ
ご安心を。
ผมก็เข้าไปคุยกับตัวที่4ครับผมก็มันจะบอกให้เราไปเอาน้ำครับผม ซึ่ง ผมได้ทำการ skip ช่วงที่วิ่งไปเอาน้ำแล้วกลับมานะเพราะว่ามัน location มันบอกชัดเจนนะครับผม ไม่ยากเลยนะฮะผม skip ไปเลยนะฮะเนี่ย นี่มันอยู่ตอนกลับมาแล้วผม ไม่งงแน่นอนครับผมคลิปนี้ผมบอกเลยว่ามัน สอนทุกอย่างครับผมบอกชัดเจน ก็จะทำการคุยต่อไปเรื่อยๆนะผมก็ยาวหน่อยครับผมคุยไปคุยมานะฮะ เอาครับผมไอ้เจ้าอาราคันตะนี่ก็ให้เราวิ่งเก็บ เม็ดแสงนะครับผมเม็ดแสงสีเขียวนะครับจำนวน10ลูกนะครับผมซึ่งมันจะมีบางช่วงที่จุกเรานะครับผมก็ถ้าหลงทางก็ลองแวะกลับมาดูนะครับผม ทางด้านอเลชาเนี่ยครับผมก็จะตอบคำถามครับผมซึ่งอันแรกที่เขาถามมาแดงๆเนี่ยก็คือ Apple นะครับผม เราตอบ Apple ไปครับผมพออันที่2นะฮะในความฝันมีแต่ที่อื่นไม่พบพวกนี้นะครับผม ผมก็ใช้วิชาเดาครับผมว่าต้องเป็นของซูมิรุแน่นอนเลยก็คือดอกแรกครับผมที่ผมไปเจอมามันจะอยู่ในถ้ำลึกมากครับผมผมค่อนข้างเชื่อนะว่ามันต้องเป็นอะไรที่ลึกลับนะฮะก็คือ วิพรายาสครับผมเนี่ยเป็นดอกไม้ชนิดนี้นะหายากครับผมต้องอยู่ในที่ลึกหน่อย ก็ให้ไปก็ดันถูกนะครับผม ส่วน ไอเทมชิ้นที่3ที่ต้องให้เขาก็คือเห็ดเรืองแสงนะครับผมซึ่งเรามีติดตัวจากชาซึมอยู่แล้วก็ให้เขาไปครับผมก็เป็นอันเสร็จนะครับผมสำหรับการคุยกับ อาราชานะครับผมไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ ทางด้านอาราจานะครับผมหรืออาราจานี่คุยกับเราเฉยๆนะฮะแล้วเขาก็ให้ดอกไม้เรามาง่ายๆเลยไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผม ทางด้านอาราลิแคนนี่ก็คือให้ดอกไม้เลยนะครับผมมาไม่มีพิธีรีตองอะไรเลยนะฮะแล้วเราก็จะวิ่งไปต่อครับผมตามขอบน้ำ เพื่อไปหาทางด้านชื่ออะไรเนาะชื่อ Aranara นะครับผมก็ เป็นอันเสร็จครับผมสำหรับดอกไม้ทั้งหมดข้างล่างครับผม